วันนี้ เป็นวันแห่งความภาคภูมิใจของเราชาวสาธิตยานากาวาอีกวันหนึ่ง ที่เห็นผู้ปกครองมีแต่รอยยิ้มหน้าตาอิ่มเอิบด้วยน้ำตาด้วยความภาคภูมิใจที่ ลูกหลานของตัวเองได้สำเร็จการศึกษาไปอีกระดับหนึ่ง เพื่อที่จะก้าวต่อไปในระดับสูงต่อไป ด้วยคุณลักษณะความเปลี่ยนแปลงที่ได้รับทราบจากความรู้สึกของผู้ปกครองบนเวทีกลางณวันนี้ก็ทำให้เรามั่นใจว่าการจัดการศึกษาในแนวทางนี้ของสาธิตยานากาวา มันจะสอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของการศึกษาโลกในอนาคตได้อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นหากว่าผู้ปกครองท่านใดที่เห็นและรู้ และชอบในแนวทางการเปลี่ยนแปลงที่จะรับกับ โลกในอนาคตที่นี่ครับ ยังเป็นอีกที่หนึ่งที่โรงเรียนสามารถยืนยันได้ว่า ท่านมาแล้ว ท่านก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงของลูกของท่านอย่างแน่นอนครับ